คุณผู้ชมคะในวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ ทางวงหมอลำใจเกินร้อยได้เปิดฤดูกาลไปค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าได้กระแสตอบรับดีมากๆค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเรามาฟังกันนะคะว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องดูใจเกินร้อยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะได้โพสต์ความรู้สึกลงนะคะคุณผู้ชมคะโดยบอกว่า รีวิวสุดจริงใจคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยแบบไม่อวยแต่อึ้งค่ะคุณผู้ชมเรามาฟังกันนะคะทำไม 6 โชว์ที่ต้องดูหรือเสียดายไปทั้งชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเหตุผลว่าเป็นอย่างคือต้องเบิ้งนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องค่ะ1เลยนะคะโชว์วัฒนธรรมสุดยอดแห่งทศวรรษค่ะ 2 เมียเช่าเซอร์ไพรส์แห่งปี โคโรกราฟสุดปังชุดงามเลิศ 3 แฟนจ๋าวิจิตรการตาทุกก้าวคือศิลปะคิดมาอย่างละเอียด 4 คู่ครองขลังสะกดน้ำตาซึมพญานาคออกโรงทำเอาขนลุก 5 ไอ2เต็ม 10 ให้ 20 นักร้องยอมเสี่ยงตายแดนเซอร์ปังทุกคน แล้วก็ช่วงที่ 6 นะคะช่วงสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงที่เชื่อมโยงช่วงโชว์แล้วก็ช่วงลำนะคะสุดเจ๋งโดยไม่ซ้ำใครนะคะคุณผู้ชมค่ะโบนัสวิริสมารานักร้องทุ่มสุดตัว 9.5 เต็ม 10 ค่ะกราฟิกเด็ดๆวัฒนธรรมวิริสมาลาคู่ครองละเอียดยิบทุกพิกเซลสรุป 6 โชว์แรกได้เต็ม 10แตกต่างแต่แซ่บเท่ากันนี่นะคะถ้ามีบางช่วงที่อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะส่วนโชว์อื่นๆนั้นไม่ใช่ไม่ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีทุกโชว์คะแนนก็เหลื่อมกันนิดหน่อย แต่องค์ประกอบโชว์ก็ต้องมีดีมากดีน้อยปนกันไปเพื่อให้ได้หลากหลายรสชาติคนอื่นอาจไม่ชอบเหมือนผมนะพระอภัยสองภาคหน้าตาเหมือนคนคนเดียวกันใครว่าไม่อวยนี่มันสุดยอดชัดๆหมอลำใจเกินร้อยคอนเสิร์ตแห่งปีอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นคำอวยแล้วก็คำชมนะคะสำหรับใครที่ได้ไปดูหมอลำใจเกินร้อยสามารถมารีวิวให้ฟังได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะคือหนึ่งในนั้นที่ได้ไปรับชมนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยบอกเลยว่าปังจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะแล้วแฟนคลับเนี่ยให้กระแสตอบรับดีมากๆนะคะหลายคนนี่อาจจะยังไม่ทราบนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือบอกได้คำเดียวเลยว่าปังจริงๆค่ะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นสำหรับหลายๆโชว์บางศิลปินก็อาจจะไม่เคยทำแต่ปีนี้ก็คือสุดยอดนะคะปังทุกโชว์จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่หลายๆคนพูดถึงกันอย่างมากเลยเนี่ยจะเป็นโชว์ ตอนนาคีนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งจะเป็นบอสกับซอร้องเพลงคู่กันนะคะเพลงนาคีนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีพญานาคออกมาด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะเป็นโชว์ที่หลายคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะมากๆในการเปิดหมอลำใจเกินร้อยที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็เป็นโชว์ที่สุดอลังการอีกโชว์หนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะพี่น้องก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าหมอลำแต่ละคณะเนี่ยก็มีโชว์ที่แตกต่างกันไปนะคะความอลังการความดีความแซ่บมันก็แตกต่างกันไปค่ะแต่ว่ามีดีทุกวงแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมคะแล้วแต่ชอบใครชอบเรานะคะกับมักบ่เหมือนกันเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้นี่คือเพิ่นนะคะมักหมอลำใจเกินร้อยแล้วบอกว่าใจเกินร้อยเนี่ยคือเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทำดีทำถึงมากๆอันนี้รีวิวแบบไม่อวยค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นบอกว่าแบบบ่อวยเลยเด้อันนี้คือเว้าตามความรู้สึกเป็นจริงเต็ม10ก็บอกว่าเต็ม10อันไหน 9.5 ก็บอกว่า 9.5 อันไหนนะยังรู้สึกว่ายังไม่เต็ม10เขาก็บอกว่าตามตรงเลยนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เกิน10เขาก็บอกว่าเกิน10นะคะคือเขารีวิวแบบตามความรู้สึกจริงๆของเขาเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าผู้ใดได้ไปเบิ้งนะคะกลับมารีวิวให้กันฟังได้นะคะพี่น้องคะว่ารู้สึกกันยังไงบ้างนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีที่9นี้รู้สึกว่าปังพอหรือยังค่ะคุณผู้ชม หลายคนนี่ติดตามแล้วก็รอมือที่จะเปิดฤดูกาลนะคะพี่น้องคะแล้วพอได้ดูจริงๆเป็นยังไงกันบ้างคะสุดประทับใจกันหรือเปล่าซึ่งความเป็นจริงที่บอสนะคะได้นำลงผ่านโซเชียลต่างๆนะคะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งส่วนเล็กส่วนน้อยเท่านั้นนะคะแต่พอวันจริงเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหโชว์อลังการมากๆนะคะบางโชว์นี้เราก็แทบดูไม่ออกเราแทบไม่รู้เลยค่ะแล้วอย่างโชว์เซอร์ไพรส์มากๆนะคะก็คือซอแอนอรดีอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะบางโชว์บางอย่างนะคะถ้าหมอลำใจเกินร้อยไปแสดงที่ไหนถ้าไม่มีซอแอนนะคะก็อาจจะไม่ได้โชว์นั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะบางโชว์ก็คือล็อกไว้เฉพาะของซอแอนเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้างานไหนที่ไม่ได้ มีซอแอนไปด้วยนะคะไม่ได้รับเชิญซอแอนนะคะหรือว่าเจ้าภาพไม่ได้จ้างซอแอนเนี่ยก็จะไม่มีนะคะบางโชว์บางช่วงเนี่ยจำกัดเฉพาะซอแอนคนเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมขาแต่ยังไงนะคะก็ถือว่าปีนี้หมอลำใจเกินร้อยทำได้ดีทำได้ถึงจริงๆค่ะเพราะว่าหลายคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหมอลำใจเกินร้อยปีนี้คือสุดมากๆค่ะคุณผู้ชมขา นี่นะคะก็ดีเท่าไหร่แล้วนะคะที่ได้กระแสตอบรับดีมากๆนะคะซึ่งทางบอสบอยศิริชัยนะคะก็ได้ขอบคุณสำหรับรีวิวนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นรีวิวอันล้ำค่ามากๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกมาพูดความรู้สึกทั้งหมดด้วยซ้ำแค่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้หมอลำใจเกินร้อยคือสุดจริงๆค่ะ บางคนบอกว่าเห็นด้วยค่ะ ปี 9 สุดยอดมากๆค่ะ สวยอลังการทุกโชว์เลยค่ะ เห็นด้วยทุกข้อค่ะ หน้าเวทีดูสดๆ กลับมาบ้านดูย้อนหลัง แล้ว 3 รอบ ปีนี้ปีที่ 9 ของใจเกินร้อยเลิศค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ อลังการทุกโชว์ สุดยอดทุกโชว์ วันไหนบอสไม่ขึ้นลำพระเอกเบนซ์ศุภชัยลำคนเดียวได้เลยค่ะ เหมือนกันมากเสียงกับค่ายกันนิดนึง โชว์ปีนี้อลังการมากๆครับ สุดยอดค่ะ โชว์อลังการเห็นด้วยมากค่ะ จริงๆค่ะ ให้เต็มร้อยไม่หักนะคะ 159 ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ อันนี้สำหรับบัตรที่เข้าชมในวันนั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ รับชมอยู่หน้าเวทีปรบมือให้ตลอดเวลาด้วยความดีใจแล้วก็ภูมิใจ ขอชื่นชมหัวหน้าบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดี เห็นด้วยค่ะไม่ได้อวยโชว์ออกมาทุกๆโชว์คือความสวยงดงามอลังการมากหมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 คะแนนให้แบบเต็มเลยค่ะ นี่นะคะพี่น้องคะ ชมหน้าเวทีคืออึ้งโอ้โหใจเกินร้อยทำถึงประทับใจสุดๆสมแล้วกับการรอคอยและเดินทางไกล เพื่อมาให้กำลังใจแต่สุดท้ายคือเราได้รับความสุขสนุกมวนแต่เริ่มต้นเตยล้าสุดๆจ้า ก็คือสนุกตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งเต้ยลาเลยนะคะคุณผู้ชมขาโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีนี้นะคะสมกับเป็นใจเกินร้อยนะคะพี่น้องคะแล้วยิ่งเข้าสู่ปีที่ 9 บอกเลยว่าปังมากๆค่ะคุณผู้ชมคะยังไงนะคะก็สามารถนะคะดูเรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะบอสบอยเนี่ยรับงานทั่วราชอาณาจักรเลยค่ะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมคะใครนะคะอยากจ้างก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะคุณผู้ชมก่อน10มีคิวเต็มนะคะพี่น้องคะเพราะตอนนี้คิวรันยาวถึงปีหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมส่วนใครนะคะที่แบบว่าอยากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามข่าวสารทางคณะหมอลำใจเกินร้อยได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ทางบอสบอยศรีชัยซอแอนอรดีค่ะรวมถึงศิลปินทุกๆท่านนะคะในคณะหมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ